สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตู้เย็นตอนเดียวมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีขนของได้สบายเลยนะคะ toyota Hilux Vigo เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ แปดพัน บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะตู้เย็นเอาไว้ขนของ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถกระบะตู้เย็นนะคะ toyota Hilux Vigo เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็น Vigo Champ แล้วนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ แปดพัน บาทนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ Airbag เอ บี เอส เครื่องเสียงใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็น Vigo Champ นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ เกียร์ธรรมดามีระบบอุณหภูมิติดตั้งตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นตู้เย็นนะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ไมล์ แปดหมื่น กิโลนะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวตู้เย็นนะคะ เอาไว้ขนของนะ ของไม่เน่าไม่เสียต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ น่าใช้นะคะ จัดไฟแนนซ์ สองวันทำการทราบผลนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ กระบะตู้เย็นหายากมากๆเลยนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล ดี โฟร์ ดี ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะคะ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ นะคะ ทักมาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ